กรมราชทัณฑ์เผยสาเหตุทักษิณแยกขังเดี่ยวไม่สามารถอยู่รวมกับนักโทษคนอื่น ล่าสุดทางด้านกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาเผยสาเหตุทักษิณชินวัตรแยกขังเดี่ยวไม่สามารถอยู่รวมกับนักโทษคนอื่น นายอายุธ สิทธพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า เรือนจำจัดห้องเยี่ยมเฉพาะให้กับอดีตนายกรัฐมนตรี กังวลเรื่องสุขภาพเพราะอายุเยอะแล้ว ขณะนี้ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจสุขภาพเรียบร้อย พบว่าทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางอายุ 74 ปี มีโรคประจำตัว ต้องเฝ้าระวังรักษาต่อเนื่อง โดยแพทย์เฉพาะทางแยกคุมขังแดน 7 สถานพยาบาล จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง นายแพทย์ วัชชัย มิ่งบรรเจิดสุข ผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เผยผลการตรวจสุขภาพของทักษิณ พบโรคหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจ มีปัญหาด้านปอดอักเสบจากโควิด และความดันโลหิตสูง กระดูกสันหลังเสื่อม กดทับเส้นประสาท จำเป็นต้องเฝ้าระวัง ยืนยันเป็นกลุ่มเปราะบาง อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังใกล้ชิด นายณัฐธีทองปาด ผอ.เรือนจำพิเศษเปิดเผยการใช้ชีวิตในเรือนจำในคุกของทักษิณ กินอยู่เหมือนนักโทษทั่วไปตามระเบียบเรือนจำ สามารถพบทนายและเยี่ยมญาติได้ปกติ ผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์กล่าวถึงประเด็นที่ บางโรคเฉพาะทางอาจต้องนำไปรักษาโรงพยาบาลข้างนอก คงต้องรอการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะนี้ทักษิณอยู่ในอาคารสถานพยาบาล อยู่ระหว่างกักโรค โดยให้พักอยู่คนเดียว เพราะอยู่ในกลุ่มเปราะบาง ช่วงนี้คนที่ได้เยี่ยมมีแค่ทนายความ 5 วันหลังจากนี้ ญาติจึงผ่อนปรนให้เยี่ยมผ่านทางไลน์